สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่วาพากินพาเที่ยว พามาไหว้พระวัดบุญนะคะ ทุกคนแล้วก็มาเลี้ยงนี่ด้วย ซื้ออาหารเม็ดมาเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยง <laughs> เต่าด้วยจ้ะทุกคนเต่าก็กินอาหารเม็ดเหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> กินใหญ่เลยจ้ะ ปลาสวายตัวใหญ่มากๆจ้ะทุกคน ปลาดุกด้วยค่ะปลาดุกตัวใหญ่มากๆเลยจ้ะ ปลาเอาอาหารตรงนี้มาโรยอีก จ้ะทุกคนปลาดุกใหญ่ เต่าเยอะเลย กินใหญ่เลยจ้ะ ป๋ามาโรยทางนี้ดิ โรยทางนี้โรยทางนี้ โอ้โหปลาใหญ่มากดูดิทุกคนปากเขาใหญ่มากๆเลยนะ เห็นปลาตาลายไหม รู้สึกมันมืดนะดูดิตรงนู้นอ่ะดูดิ ตัวมันเอ้งเลยโอ้โหเขากินเท่าไหร่ถึงจะอิ่มอ่ะทุกคน ดู แล้วก็มาขยายให้ดูปากนะทุกคนนะ เนี่ยดูปากเขาทุกคนดูดิ ปากเขาทำไมใหญ่อย่างนี้ ดูดิ มาเอ้งเลย นี่จ้ะปลาดุกก็ใหญ่ โอ้ ทั้งปลาดุกทั้งเต่าเขากินใหญ่เลย ปลาโรยตรงนั้นนกก็มาเขาอาจจะไม่ให้อาหารนกก็ได้นะ เขาอาจจะห้ามให้อาหารนก ต้องโรยลงที่นู่นตรงข้างล่างมันให้อาหารปลาอาหารเนี่ยให้ปลาให้นี่ ให้ปลาให้เต่า อุ๊ยตายตายตกใจหมดเลย ทุกคน นี่จ้ะไม่มาก็มาไหว้วัดบุญบ่อยนะแต่ว่าไม่ได้เดินมาทางนี้ ที่เลี้ยงปลาแล้วเลี้ยงแบบเต่าเขาอยู่ด้านในจ้ะทุกคน ทั้งเต่าทั้งปลาจ้ะเยอะมากๆมีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะเอ้ยแต่นั้น คานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมลงมาทุกคนตัวนั้นเขาจะลงมากินอาหารแน่ๆเลย นะนั่นกระดองเหลืองมากจ้ะทุกคนจ๋า สีเหลืองมากเลย เดี๋ยวเขาก็ลงน้ำแล้ว จะลงน้ำเลยทุกคนอุ้ยลงน้ำแล้ว จ้ะ หมดได้ยังอาหาร ยังไม่หมดเลย ปลาเยอะ เต่าก็เยอะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เป็นวัดข้างบนก็จะมีนกมารอจะกินอาหารให้นกข้างบน จ้าข้างบนบริเวณวัด
เนี่ยแมงแมงไม่มี
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ เอาไปโยนลงไปอีก เดี๋ยวทุกคนให้อาหารปลาต่อนี่ไม่หมดเลย สามีโยนไม่หมดเลยโยนไปให้หมดเลย เต่าทั้งเต่าทั้งเนี่ยเขาก็กินกัน ส่วนมากเต่าขึ้นมาเนาะปลาเขาไม่ค่อยขึ้นมาเท่าไหร่ เห็นแต่หัวทุกคน แต่ตัวเขาใหญ่มากๆเลยไม่เห็นตัวเท่าไหร่ตัวใหญ่มากๆเลย ตัวนี้ใหญ่มาก ปลาสวายอะไรเหมือนปลาฉลามเลยตัวใหญ่มาก เฉพาะปากโอ้โหดูดิ กินทีนึงทีเป็น10 เม็ดนะมั้งอะอ้าปากกินใหญ่มาก ไม่ถ่ายอ่ะ มองไม่เห็นเลย ตัวใหญ่ดูโรยตรงนี้นี่ใกล้ๆเนี่ยจะได้ถ่ายได้ แต่ทุกคนวันนี้เอาอาหารมาให้แมวด้วยจ้ะทุกคนน้องแมวน่ารักมากเลย สีสวยด้วยจ้ะ มาทำบุญบางทีแม่วาก็ ติดอาหารแมวมาด้วยเผื่อเห็นแมวก็จะให้เขากิน ทำบุญ วัดบุญยประดิษฐ์จ้ะทุกคนจ้ะ จ้ะน้องแมวน่ารัก <laughs> อาหารนั่นน่ะอาหารซองจ้ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้แม่วาก็ขอตัวก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า มาทำบุญก็เลี้ยงอาหารปลา อาหารเต่า อาหารแมวจ้ะทุกคน จ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า ดูน้องแมวกิน <laughs>